เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ก็ในส่วนของ mix นะครับนะ mix ตัวนี้ก็ไม่ดังแหละนะ ก็คือ ดังปกติดี แต่เอาไปใช้งาน เกิดการหลุดมือตกกระแทก ตัวนี้จนแตกหักไปอย่างนี้นะ แล้วจะมีตรงไหนหลุดนะครับ มาดูกันนะครับว่าข้างในนี้อะไรจะหลุดนะครับ ไฟเข้าดีนะนี่เล่น MP3 ได้แฟลชไดรฟ์อะไรก็เล่นได้นะครับ แต่ไม่เสียงนะ ไม่มีเสียงนะ ต่อลำโพงแล้วก็เงียบเลยทั้ง2 channel นะครับ เอามาดูข้างในกันครับ ยี่ห้อนี้นะ ยอดมาก เครื่องสวยงามนะครับ <laughs> มันหลุดมือเอากันนะ <laughs> เห็นไหม โอ้ย ออกมาเห็นเป็นแบบนี้อ่ะเพื่อน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วผมก็เอามา ต่อสายเข้าแล้วผมก็ลองมันก็ดังอยู่นะ อ่ะ น่ะ ตกขนาดมันหลุดได้ขนาดนี้เลย สายมันหลุดนะครับ ไม่มีอะไรหรอก มาดูข้างในกันนั่นแหละอย่างนี้เนาะ ตอนนี้มันโอ้ยเสียบเข้าไปก็ได้แล้ว นั่นน่ะ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ มันอาจจะไม่ได้ติดกาวไว้เดี๋ยวหากาวหาอะไรมาติดมันเป็นหลวมๆอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไปมันไม่ล็อกถึงนะ ทีนี้ก็มาดูเดี๋ยวดูกันนะครับเขานี่เป็นยังไงเนาะ ไหน ตอนนี้ก็มีไว้บังคับทิศทางลมแน่ๆเลย นี่ยังไม่มีฝุ่นเลยเนี่ย อันนี้มีมาแต่แรกนะเนี่ยนะครับ ลมสูดดูดทิ้งออกไปข้างนอกนะครับ จอนมันขยายเป็นอย่างนี้นะ แน่นหนาอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ล็อกแต่พูดถึงตัวนี้มันไม่ล็อก ผมก็คงจะต้องเอากาวติดไว้ ไม่ล็อกเสียบเข้าไปแล้วมันก็หลุดออกมาได้ไม่ล็อกมันจะเสียตรงนี้เนาะไม่แน่น นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะ ยอดมากหม้อแปลงนี่มัน แน่นมากนะ หม้อแปลงที่อ่านไฟได้ก็ เท่าไหร่45 45 0 45นะครับหม้อแปลง เป็นไฟมาเลี้ยงในส่วนของ power amp นะครับ45 0 45นะ ไม่น่าล่ะ มันถึงหนักดูหม้อแปลงดิ <laughs> โอ้โห เป็น power mix นะตอนนี้ ออกแบบมาเป็น mix นะเป็น power mix ยอด ก็ไม่มีอะไรครับผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับเดี๋ยวพิจารณาพวกนี้ การติดกาวแล้วทีนี้เวลา ก็ต้องเวลาซ่อมก็อาจจะต้องมาขยับดูตัวอื่นบ้างนะหลุดไหม ก็แน่นดีตัวอื่นแน่นดี แต่ในส่วนของสัญญาณเอาเนี่ยเอามือมาเขี่ยๆเสียบเข้าไปจนสุดแล้วมือเขี่ยหลุดออกมาเลย ตอนนี้ไม่ล็อกเนาะ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อน เอาเพื่อนดูนะครับข้างในเป็นแบบนี้ตอนนี้ผมไม่รื้อต่อนะครับเพราะว่าอาการมันหยุดอยู่แค่นี้ ไม่ได้รื้อต่อนะครับ ก็เห็นเป็นแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็แกะเหมือนรีวิวเลยไม่ได้ซ่อมเลย ตอนนี้ก็หลุดแค่นั้นเอง อ่ะว่ากันไปครับดำเนินการกัน การซ่อมนี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก <laughs> นี่ อยู่บ่มึงบาดนี่ <laughs> เอาได้ปล่อยให้แห้งก็คงจะแน่นนะพูดถึงนะอย่าเพิ่งไปตกกระแทกอะไรนะทีนี้นะ ในช่วงเวลาก่อนที่มันจะแห้งเนี่ย มาบีบเข้าไป อุ้ยตอนดันปลั๊กไอ้ท่านไม่ได้ดันให้ดูนะเอาเข็มแหย่ๆให้มันแน่นนะ นะครับประมาณนี้นะไม่มีอะไรหรอกไม่มีความรู้ใหม่นะสายนี้เห็นตกอยู่นี่ ดึงออกมาให้ดูไม่ได้อีกแล้วนะทีนี้มันติดกาวแล้วกาวจะเปื้อนแล้วเอาว่ากันไปนะครับ สังเกตอักษร บอกตำแหน่งเอฟเฟกต์ สุดยอดมีตั้ง16ช่องนะ จัดเรียงในระบบแบบทันสมัยเหมือนยัน5แถวเลย <laughs> จากไปครับสวัสดีครับ